คือซื้อมาทั้งหมดแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นของ ESSO ตัว โรงงานอะโรเมติกของ ESSO นะครับ ธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็มีที่ดินตามมาด้วยนะครับ ในเมื่อโอกาสมันมาแล้ว valuation หรือว่าราคาเนี่ย มันไม่แพงนะครับ ประกอบกับ บางบางครั้งเนี่ยคนขายอยากขาย คนซื้อก็ไม่อยากซื้อนะครับ รอบนี้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอเค happy ทั้งคู่ ก็เดิมทีบางจากเขามีโรงกลั่นที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับ
อืม
ESSO เนี่ยมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวัน พอซื้อปุ๊บรวมกันเนี่ยก็เท่ากับ
อืม
สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็น เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลย
คุณปิงครับ ช่วยสรุปนิดนึงได้ไหมครับว่าการที่บางจากเข้าไปเทคโอเวอร์ ESSO ประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ย บางจากซื้ออะไร เข้ามาบ้าง แล้วอะไรที่ยังไม่ได้ซื้อเข้ามารวมกันกับบางจากในอนาคต อะไรมาอะไรไม่มากับดีลเทคโอเวอร์ครั้งนี้ครับ คุณปิงครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือซื้อมาทั้งหมดแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นของ ESSO ตัว โรงงานอะโรเมติกของ ESSO นะครับ ธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็มีที่ดินตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่มาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นกับตัวของการ
อืม
การ marketing ของ chemical เคมีภัณฑ์ นะครับอืมที่ที่ไม่มาเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวผมคิดว่าที่สองธุรกิจนั้นไม่มาด้วยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ได้ซื้อตัวเขาไม่ได้ให้ให้ branding มากับไม่ได้ให้สูตร เพราะว่าธุรกิจพวกน้ำมันหล่อลื่นกับ ตัวเคมีภัณฑ์เนี่ยมันจะมีสูตรมันจะมีตัว branding ติดมาเขาเขาเขาไม่ให้มานะครับก็เลยสองตัวนี้ไม่ได้ตามมาด้วยนะครับ
ครับนี่คือซื้ออะไร ซื้อ ESSO ในครั้งนี้แล้วได้อะไร ส่วนที่ยังไม่ได้ตามมาคืออะไรบ้างนะคุณคุณปิงพูดชัด คุณปิงครับดีลนี้ถ้าจบเนี่ยท้ายสุด ESSO จะต้องถูก list ออกไปจาก จะต้องถูก delete ออกไปจากตลาดไหมคุณปิงครับดูรูปเกมแล้ว
อืม คือณปัจจุบันละกันนะครับณปัจจุบันเนี่ยทางบางจากเขาก็ยังไม่มีไม่ได้มีแผนว่าจะ delist ตัวหุ้น ESSO ออกจากตลาดนะครับอือฮึ
อืมนะครับณขณะนี้ยัง
อืม
ยังไม่มีแผนนะจะเอาหุ้น
ครับ ครับ
ESSO ออกจากตลาดนะครับ คุณปิงครับการที่บางจากเตรียมจะเข้าซื้อ ESSO ประเทศไทยในครั้งนี้เงินที่จะใช้ในดีลเนี้ยตกลงพูดชัดไหมว่าดีลเนี้ยบางจากจะเอาเงินมาจากไหนแล้วจะต้องเพิ่มทุนไหมตรงเนี้ยพูดชัดไหมครับคุณปิง
ครับ อืมครับก็เงินสำหรับการซื้อหุ้น ESSO นะครับ ก็จะมาจากตัวของเงินกู้ยืมสถาบันการเงินนะครับแล้วก็เงินสดในมือนะครับถามว่าเขาสามารถกู้ได้ไหมนะครับณงบการเงินล่าสุดไตรมาสสามที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอัตราส่วนนะครับ Net ดี อี Ratio เนี่ย ศูนย์จุดหก เท่านะครับถ้าเกิด รวมกับ ESSO นะครับคือเป็นงบที่มีการรวมกันมาแล้วแล้วก็มีการใส่เรื่องของเงินกู้เข้ามาเข้ามาแล้วเนี่ยตัวอัตราส่วนเนี่ยจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับถามว่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเนี่ยมันทำได้ไหมก็ยังทำได้อยู่นะครับเพราะว่าเขามีตัวข้อจำกัดเนี่ยหรือว่าตัว debt covenant เนี่ยอยู่ที่สองเท่านะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนนะครับอันนี้ตอบในเรื่องของ financing นะครับอืม
ประเมินเบื้องต้นแล้วคิดว่าไปกู้แบงก์กับการอาศัยเงินสดหมุนเวียนของเขาเนี่ยน่าจะเอาอยู่
ครับ
โอกาสที่จะต้องเพิ่มทุนเพื่อจะเอามาซื้อ ESSO เนี่ย อาจจะไม่จำเป็นหรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างน้อยอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณปิง
ใช่ครับใช่ครับ
นะเอาละครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นเรื่องของเงินนะทีนี้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่บางจากนะ take over ESSO ในครั้งนี้เนี่ย คุณอยากจะรวยเขาตั้งข้อสงสัยได้น่าสนใจเนี่ยครับ คุณอยากจะรวยบอกว่าบางจากเนี่ยเปลี่ยนโลโก้ไปสู่พลังงานสะอาดแล้วจะมาซื้อ ESSO ซึ่งเป็นโรงกลั่นเป็นพลังงานปิด พลังงานน้ำมัน ซึ่งถูกมองว่าเป็นพลังงานโลกเก่าทำไมจะก้าวไปสู่พลังงานสะอาดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยตรงเนี้ยชัดไหมว่าทำไมบางจากถึงตัดสินใจซื้อ
อืม อืม
ESSO ประเทศไทยในครั้งนี้ครับ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับผมคิดว่าในมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับผมคิดว่าโอกาสเนี่ยมันก็เข้ามาพอดีนะครับคือเขาทำธุรกิจโรงกลั่นทำธุรกิจปั๊มอยู่แล้วนะครับแล้วพอดีทาง ExxonMobil เนี่ย เขาอยากจะ อ่า ออกคืออยากจะขายธุรกิจนี้แหละนะครับเพราะเป็นธุรกิจ conventional นะครับเขาคงอยากจะไปธุรกิจที่เป็น ธุรกิจพลังงาน แบบสะอาดเทคโนโลยีพลังงานหรือว่าไปลงทุนในธุรกิจที่เป็น
อืม
อี แอนด์ พี คือธุรกิจต้นน้ำไปเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีการ
ครับ
ขายตัวของ ESSO ออกมานะครับแต่ต้องบอกว่า แล้วทำไมบางจากถึงซื้อก็คือหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าในเมื่อโอกาสมันมาแล้ว valuation หรือว่าราคาเนี่ย มันไม่แพงนะครับประกอบกับ บางบางครั้งเนี่ยคนขายอยากขายคนซื้อก็ไม่อยากซื้อนะครับรอบนี้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอเค happy ทั้งคู่เพราะว่าทาง Exxon Mobil เนี่ยก็อยากจะขายเพราะต้องการปรับพอร์ตนะครับแล้วมาขายในช่วงเนี้ยผมคิดว่าก็ เป็นช่วงที่ ราคาก็โอเคเพราะว่าปีก่อนเนี่ยค่าการกลั่นก็ปรับเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับในวิวของบางจากเองเนี่ยมองข้ามไปอีกปีนี้ปีหน้าเนี่ยปีถัดไปเขาก็คิดว่า ตัวอุตสาหกรรมการกลั่นเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ นะครับคือ margin ต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ดีนะครับยังไม่ได้เป็นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือซื้อตรงเนี้ยได้ราคาไม่แพงแล้วก็ยัง enjoy กับช่วงที่อุตสาหกรรมเนี่ยมันยังเป็น รอบที่ยังดีๆอยู่เนี่ยได้ต่อนะครับก็เลยเข้ามาซื้อตรงนี้นะครับส่วนถามว่าแล้ว อนาคตเรื่องของพลังงานสะอาดอะไรเงี้ยคือบางจากเนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วว่าจะ
อืม
ว่าจะ ขยายธุรกิจพลังงานสะอาดนะครับการได้ ESSO มาตรงเนี้ยโอเคแหละระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้พอร์ตของเขาเนี่ย portfolio เนี่ย เพิ่มสัดส่วนธุรกิจที่เป็น พลังงานแบบดั้งเดิม conventional อย่างเงี้ยครับอืมแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าพอเขารวมงบ ตัวของ ESSO นะครับเขาก็จะมี กระแสเงินสดในมือเยอะขึ้นมีกำไรเยอะขึ้นตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปลงทุนในส่วนของธุรกิจพลังงานสะอาดให้มันแบบโตได้เร็วมากขึ้นนะครับอืม
ครับ ถามถามเสริมในมุมของคุณปิง ตอนนี้เทรนด์ อี วี car มันมาไม่ใช่เหรอ ซึ่งในฝั่งตรงกันข้ามก็คือตีความเบื้องต้นก็คือความต้องการใช้น้ำมันมันก็ต้องน้อยลงตามไปด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วทำไม บางจากยังคงเห็นว่าซื้อ ESSO ประเทศไทยตอนนี้น่าจะยังคงคุ้มกว่า คุณปิงว่าประเด็น อี วี มีผลไหม ในการที่เขาชั่งน้ำหนักสำหรับดีลนี้ครับคุณปิง
ครับ ครับครับ อี วี เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยผู้ประกอบการ ทุกทุกเจ้าเนี่ยก็คงมองอยู่แล้วล่ะนะครับว่า
อืม
สุดท้ายแล้ว อี วี เนี่ยก็คงเข้ามาค่อยๆเข้ามานะครับแต่ว่า
ครับ
จะเข้ามาเร็วเข้ามาช้าเนี่ยอันนี้แล้วแต่มุมมอง นะครับคราวนี้ เรื่องของอ่า อี วี เนี่ยโอเคเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันคงต้องใช้เวลาข้อหนึ่งเลยคือมันต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่ารถ อี วี เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับรถยนต์ทุกประเภทนะครับหรือว่าอย่างผู้บริโภคเนี่ยก็คงแบบยังไม่ได้แบบต้องการจะเปลี่ยนไปเป็น
อืม
อี วี ทั้งทั้งหมดในในวันนี้
ครับ
นะครับอ่านี่เป็นเป็นข้อหนึ่งกับอีกข้อหนึ่งเนี่ยคือถ้าเกิดมองว่า อี วี แบบเริ่มมาปุ๊บแล้วอุตสาหกรรมอย่างพวกปั๊มน้ำมันหรือแม้กระทั่งพวก chain ที่เกี่ยวข้องเช่นโรงกลั่นเช่นอะไรเงี้ยจะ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  demand หายไปเลยหรือ demand ลงเนี่ยผมคิดว่ายังนะครับเพราะว่าการคาดการณ์ของแบบการใช้น้ำมันโลกเนี่ยก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องนะครับในช่วงแบบสักสิบปีถึงสิบห้าปีข้างหน้านะครับคือ อีวีเนี่ยคงเข้ามาเข้ามาแย่ง
ครับ
market share บ้างแต่ว่าด้วยเศรษฐกิจที่โตขึ้นนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจเยอะขึ้นความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น demand เนี่ยถ้าเกิดนับเป็นนับเป็นจำนวนบาร์เรลเนี่ยมันยังเห็นการเติบโตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจตรงนี้ก็ยังก็ยังไปได้นะครับหรือแม้กระทั่งอย่างตัวของโรงกลั่นเองเนี่ยคือต่อให้
อืม
อี วี เข้ามาเนี่ยอาจจะกระทบด้าน demand ใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งของ supply เนี่ยคนก็อาจจะไม่ได้ขยายเยอะละเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็มีโอกาสที่รอบของการเกิดวัฏจักรขาขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย <coughs> ผมอาจจะย้อนไปที่ตัวของถ่านหินแล้วกันนะครับถ่านหินเนี่ยผมว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพราะว่าคนเนี่ยพยายามบอกว่าถ่านหินเนี่ยสกปรกแล้วก็ลดการใช้เนี่ยมาสักระยะเวลาสักสิบปีละนะครับแต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
demand ถ่านหินของโลกเนี่ยไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยยะนะครับแล้วปีล่าสุดเนี่ย demand ถ่านหินเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็น all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ supply เนี่ยคนไม่ค่อยได้ไปลงทุนเยอะไม่ได้ลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตเพราะฉะนั้นราคาถ่านหินเนี่ยปีที่ผ่านมาก็เลยปรับขึ้นนะครับเป็นระดับสูงสุดเลยจากเดิมเราเคยเห็นแบบหลักห้าสิบถึงร้อยแล้วกันนะครับปีก่อนขึ้นมาสี่ร้อยอย่างเงี้ยมันขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะว่า demand เนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ดีแต่ว่า supply เนี่ยหายไปเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขาไม่ได้ไปลงทุนตรงนี้นะครับเขาไปลงทุนพวกพลังงานสะอาดอะไรอย่างเงี้ยไปให้ความสำคัญตรงนั้นเพราะฉะนั้นเวลา demand มันแบบไม่ลดลงเร็วเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาพวกเนี้ยมันจะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือหรือแม้กระทั่งเพิ่มขึ้นได้นะครับอืม
อืม นะครับ คือ คือถามว่าประเด็น อี วี ชั่งน้ำหนักไหม คุณปิงบอกว่าเขาคงชั่งน้ำหนักแล้วล่ะ <laughs> เห็นว่ายังไงเนี่ยมาลงทุนในธุรกิจโรงกลั่นแล้วก็ทำให้เพิ่มศักยภาพในหลายๆด้านในระหว่างที่ อี วี จะเกิดอย่างเต็มตัวเนี่ยมันน่าจะยังคุ้มอยู่นะ นะครับนี่คือนี่คือการวิเคราะห์คุณปิงนะครับ
อืม
คุณปิงครับฉะนั้นถ้าจะให้สรุปแบบกระชับก็คือว่าบางจากจะได้อะไรจากการ
ครับ
Take over ESSO ประเทศไทยในครั้งนี้บ้างครับคุณปิงครับ
ครับ ครับ ก็ถ้าเกิด benefit แบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ย หนึ่งก็คือ สเกล นะครับ ESSO กับบางจากธุรกิจหลักคล้ายๆกันก็คือโรงกลั่นกับปั๊มนะครับ พอเขาซื้อมาเนี่ยก็เดิมทีบางจากเขามีโรงกลั่นที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับ
อืม
ESSO เนี่ยมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวัน พอซื้อปุ๊บรวมกันเนี่ยก็เท่ากับ
อืม
สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเป็น เบอร์หนึ่งของประเทศไทยเลย นะครับ ในระหว่างที่โรงกลั่นไทยออยล์เนี่ยเขายัง ยังยังสร้างตัวหอกลั่นใหม่ไม่เสร็จเนี่ยเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับในในตัวของบางจาก นะครับส่วนฝั่งของธุรกิจสถานีบริการน้ำมันนะครับปัจจุบันบางจากเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย แห่ง นะครับ ESSO เนี่ยมีอยู่เกือบเกือบแปดร้อยนะครับรวมกันเนี่ยก็เป็น สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันหนึ่ง เนี่ยก็ทำให้ตัว จำนวนสถานีบริการน้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอันดับสาม ของของประเทศนะครับแต่ว่าในเชิงของ volume น้ำมัน Market Share เนี่ยจะเป็นเบอร์สองนะครับของเดิมเนี่ยเขาจะอยู่สักเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยจะขึ้นมาเป็นเบอร์สองเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของสเกลที่มันใหญ่ขึ้นละนะครับคราวนี้ในด้านของ ที่เป็นการ บริหารงานร่วมกันบ้างนะครับประโยชน์ที่เกิดจากการบริหารงานร่วมกันหรือว่า synergy เนี่ยก็อันแรกเนี่ยคือ โรงกลั่นบางจากเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ ได้ผลิตภัณฑ์หรือว่าน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยออกมาเป็นน้ำมันพวกขั้นกลางเช่นน้ำมันดีเซลอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ESSO เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่เน้นผลิตน้ำมันเบานะครับเช่นน้ำมันเบนซินนะครับเพราะฉะนั้นพอเขารวมกันเนี่ยเขาก็สามารถ เลือกได้ละเกิดความยืดหยุ่นเกิด flexibility
อืม
ในการเลือกว่าในช่วงนี้จะผลิตน้ำมันประเภทไหนที่ราคามันดีนะครับอันนี้เป็น benefit ที่เพิ่มเข้ามานะครับฝั่งของน้ำมันดิบเช่นกันนะครับบางจากปัจจุบันเนี่ยเขาใช้น้ำมันดิบที่เป็นน้ำมันดิบแบบ แบบ sweet crude นะครับ sweet crude ส่วนฝั่งที่เป็น ESSO เนี่ยจะใช้เป็น sour crude นะครับซึ่งก็คือพวกค่ากำมะถันจะจะเยอะหน่อยนะครับ sweet ก็น้อยหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเกิดมารวมกันนะครับเขาก็สามารถเลือกในการซื้อวัตถุดิบได้ว่าช่วงไหนน้ำมันประเภทไหนเนี่ยมัน competitive กว่าก็จะเลือกแบบนั้น นะครับ แล้วก็ในแง่ของโลจิสติกนะครับเขาสามารถเข้าถึงตัวของ ทุ่นรับน้ำมันกลางทะเลของ ESSO ได้ก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับในการขนส่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องหลังบ้านนะครับพวก
ครับ
บุคลากรต่างๆเนี่ยอะไรที่มันซ้ำซ้อนกันเขาก็จะสามารถ ลดตรงนี้ก็จะเพิ่มเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของ efficiency นะครับแล้วก็ตัว
ครับ
ESSO เนี่ยเดิมที Exxon ถืออยู่นะเพราะฉะนั้น Exxon เนี่ยเป็น บริษัทพลังงานระดับโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญมีเทคโนโลยีมี อาร์ แอนด์ ดี ตรงเนี้ยที่ค่อนข้างสูงบางจากเข้ามาซื้อเนี่ยก็จะสามารถ ได้
อืม
ประโยชน์จากตรงนี้ นะครับ ก็ถ้าเกิดเราไปดูจริงๆเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้บางจากเนี่ยเขาขายน้ำมัน มากกว่าที่เขาผลิตได้ แสดงว่าเขาเนี่ยต้องมีการซื้อน้ำมันจากข้างนอกเข้ามาใช่ไหมครับแต่
อืม
ESSO เนี่ย เขา โรงกลั่นเขาว่าผลิตน้ำมันไม่เต็ม capacity นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรวมกันปุ๊บเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเพิ่มตัวของอัตราการผลิตที่ ESSO แล้วก็เอาผลผลิตเนี่ยมาขาย ในฝั่งของอ่า ของโรงของปั๊มน้ำมันของบางจาก นะครับเท่ากับว่าก็ลดการซื้อจากภายนอกเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ย margin มันก็น่าจะฟื้นขึ้น นะครับ
อืม
แล้วตัวของโรงกลั่นที่เป็น
ครับ
ESSO เนี่ยก็จะมีอัตราการ กำลังการผลิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับคือเดิมทีเนี่ยเขามีกำลังการผลิต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันนะครับแต่ว่าผลิตจริงเนี่ย
อืม
แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง นะครับขณะที่บางจากเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านนี้เพราะว่าถ้าเกิดย้อนไปสักห้าปีเนี่ยบางจากเขา ไม่ได้รันเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
เค บี ดี นะครับคือไม่ได้รันเต็ม หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวันเนี่ยไม่ได้รันเต็มนะครับแต่ว่าช่วงห้าปีที่ผ่านมาเขามีการอัปเกรดมีการเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆทำให้ปัจจุบันเนี่ยเขารันได้เต็มละก็มีโอกาสที่จะมา
อืม
เพิ่มตัวของ การผลิตของ ESSO ได้อย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยให้ตัว การใช้สินทรัพย์เนี่ยดีขึ้นนะครับ
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือผลผลิต ที่เป็นน้ำมันเตาเนี่ยคือของบางจากเขาผลิตน้ำมันเตาที่เป็น กำมะถันต่ำนะครับซึ่งราคาเนี่ยดีนะครับแต่ว่า ESSO เนี่ยกำมะถันกำมะถันของน้ำมันเตาเนี่ยสูงกว่าราคาก็เลยเหมือนกับจะย่อลงมาหน่อยนะครับพอมารวมกันเนี่ยเขาสามารถผสมกันนะครับให้ตัว ค่ากำมะถันเนี่ยมันผ่านเกณฑ์แล้วก็ขาย ที่เป็นราคาที่สูงขึ้นได้นะครับอันนี้มันก็เป็น
อืม
benefit ที่ ที่ที่จะเข้ามานะครับจริงๆมันยังมีอีกอีกหลายหลายอย่างที่อาจจะแบบเกิดการบริหารร่วมกันแล้วทำให้มันดีขึ้นนะครับอืม
ครับ ครับ คุณปิงก็เห็นว่าดีลนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อบางจากเห็นด้วยกับเขาใช่ไหมกับเหตุผลที่ผู้บริหารได้ชี้แจงมาครับคุณปิงครับ
ครับครับก็มองว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ที่สำคัญผมคิดว่า
อืม
ราคาที่เข้าซื้อเนี่ย คือไม่แพง นะครับอืมคือในด้านที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราก็อาจจะเล่าไปแล้วนะครับแต่ด้านที่เป็นอ่าด้าน
ครับ
ด้านที่เป็นด้านลบเนี่ยมันก็
อืม
ยังยังยังมีบ้างไม่ใช่ไม่มีนะครับเช่น
ครับ
อย่างปั๊มน้ำมันเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังว่าคือปัจจุบันก็บาง บางที่เนี่ยอาจจะเป็นปั๊มที่แข่งกันนะครับเปิดติดกันหรือว่าเปิดแบบห่างกันนิดหน่อยอย่างเงี้ยคืออนาคตเนี่ยถ้าเปลี่ยนเป็นปั๊มบางจากหมดเลยเนี่ยมันก็ไม่ควรจะอยู่ใกล้กัน
อืมอืม อืม
ใช่ไหมครับอืมอันเนี้ยมันก็จะเป็นด้านด้านลบบ้างนะครับแต่ว่าทาง ผู้บริหารเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่ามันมีปั๊มแบบเนี้ยอยู่ไม่ได้เยอะมาก นะครับอืมแล้วก็อาจจะต้องไปดูในเรื่องของ เอ่อบุคลากรนะครับเพราะว่าวัฒนธรรมคง เอ่อองค์กรเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอะไรประมาณนั้นนะครับอืม
ครับ ครับ เอาละครับ คุณปิงครับ จากดีลเนี้ยจะทำให้คำแนะนำของทางหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยที่มีต่อบางจากเนี่ยคำแนะนำเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนอย่างไร หรือแนะนำเหมือนเดิมแต่ราคาเป้าหมายเปลี่ยน ตกลงยังไงครับคุณปิงครับ
ครับคือในเชิงพื้นฐานนะต้องบอกว่าในแง่ของ อ่าตัวราคาเหมาะสมที่อาจจะมีการปรับเนี่ยคือเรายัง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 ไม่ได้มีตัวเลขที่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  final นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยของเดิมก่อนมีดีลอะราคาเหมาะสมเราอยู่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับ เรตติ้งเป็น trading ซึ่งของใหม่เนี่ยเนื่องจากว่า กำไรของบริษัทหลังมีการรวมกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะ นะครับปีก่อนเนี่ยถ้าเอาง่ายๆคือปีก่อนเนี่ย บางจากกำไรสัก เจ็ดพัน กว่าล้านนะครับ
อืม
ESSO เนี่ยกำไร สี่พัน กว่าล้านอันนี้คือปี สอง ศูนย์สองหนึ่ง นะครับอืม ยังไม่ได้หักพวกดอกเบี้ยหรือว่าพวกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการซื้อต่างๆนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเกิน เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะในแง่ของกำไรนะครับถ้าเกิดมีหักพวกดอกเบี้ยไปเนี่ยก็จะหย่อนลงมาหน่อยนึงนะครับแล้วถ้าเกิดดูในแง่ของ อี พี เอส เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เพิ่มทุนเนี่ยยังไงแล้ว อี พี เอส เนี่ยก็ต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ผมเชื่อว่าตัว ราคาเหมาะสมเนี่ยยังไงต้องมีการปรับขึ้น นะครับแต่ว่ามากน้อยเนี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับนะครับ
บางจากอยู่ในช่วงเตรียมจะปรับราคาเป้าหมายขึ้น
ส่วน
paper ปัจจุบันของหยวนต้ายังคงเป็นเก็งกำไรบางจาก เป้าพื้นฐาน สามสิบสี่บาทห้าสิบ ทางหยวนต้าก็อยู่ระหว่างการเตรียมปรับประมาณการราคาเป้าหมาย ของบางจากขึ้นมานะแต่ตาม paper ปัจจุบันเนี่ยยังเป็น
ครับ
สามสิบสี่บาทห้าสิบ แล้วคำแนะนำจะเปลี่ยนจากเก็งกำไรเป็นซื้อไหมหรือยังไงครับสำหรับ
ครับ
BCP ครับ
ครับก็ต้องต้องต้องดูในเรื่องของ valuation ของ
อืม
หลังปรับแล้วล่ะว่าจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่า สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยมันเป็น บนประมาณการที่ยังไม่ได้รวม deal ESSO นี้เข้ามานะครับ
อืม
อืม
เอาละครับขอขยับข้างมาที่ ESSO คำถามรอเพียบเลยครับคุณปิงนะครับ
ครับ
สำหรับ ESSO นะครับเนื่องจากว่าราคาอ้างอิงซึ่งย้ำว่า แปดจุดแปดสี่ บาทต่อหุ้นเนี่ยยังไม่ final นะสำหรับราคาที่บางจากเตรียมจะตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นรายย่อย
ครับ
ESSO ยังไม่ final ยังไม่ final นะครับ
ครับ
มุมมองของหลักทรัพย์หยวนต้าที่มีต่อแนวโน้มราคาหุ้น ESSO จากนี้ไปจนกว่าดีลจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ แนวโน้มจะเป็นยังไงครับคุณปิงครับ
ครับครับผมว่าราคาที่ที่ลงเนี่ยก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าตัว อ่า ตัวราคาที่เขาแจ้งตลาดที่เป็นเทรนที่เป็นราคาเข้าซื้อเนี่ย อ่า มัน แปดบาทแปดสิบ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ final แต่ถ้าเกิด final เนี่ยผมคิดว่าราคามันก็คง ไม่ได้หนีตรงนี้ไปอย่างมีนัยสำคัญ นะครับอาจจะอยู่ในกรอบสัก เจ็ดถึงสิบ ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
นะครับอืมทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ งบการเงินของของ ESSO ณวันที่เขาปิดดีลด้วย นะครับแต่คิดว่า หุ้นเนี่ยคือเนื่องจากก่อนหน้านี้คนก็อาจจะ เก็งกำไรตามข่าวที่ออกมาใช่ไหมครับว่าโอเคเก็งกันว่าราคา tender มันจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาเข้าซื้อตรงไหนเนี่ยพอวันนี้มันชัดเจนแล้วเนี่ยคือไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องมีการมีการ take นะครับแต่ว่ายิ่งราคามันต่ำกว่าราคากระดานเนี่ยมันก็เลย มันก็เลยออกเป็น ภาพแบบประมาณนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดถามผมว่า ทำยังไงนะครับถ้าเกิดเราตอนที่เราเข้าไปซื้อ ESSO เนี่ยแล้วเราซื้อ เพื่อจะเก็งเรื่องของเรื่องของดีลเนี่ย นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดไม่เกิดนะครับ
อืม ครับ
ก็ณวันนี้มันเกิดแล้วเนี่ยผมคิดว่า เราก็ ก็คือมันชัดเจนแล้วอะนะครับ
อืม
ก็ถึงว่าถึงเวลาที่ต้องต้องต้องมีการปรับแล้วล่ะ นะครับอืม ส่วนจากไปเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยก็คงจะ ก็คงจะไม่ได้ไปไหนจากตรงนี้ไกลมากนะครับเพราะว่าจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็ถูกถ่วงด้วย ด้วยราคาซื้ออีกใช่ไหมครับสมมติว่าสมมติว่าจะขึ้นไปสิบเอ็ดบาทเนี่ยผมคิดว่ามันก็ มันก็จะถูกถ่วงด้วยประเด็นที่ว่าบางจากจะซื้อ ระดับแบบ เจ็ดถึงสิบ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะขึ้นไปได้ได้ไม่ไกล นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็น วิวประมาณนี้ละกันเพราะว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ cover ESSO นะครับอืม
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแจ้งให้ทราบอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโปรหลักสูตรปิดออนไลน์ของ Money Plus ออนไลน์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด นี่คือสมัคร หนึ่ง หลักสูตรได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมัครหลักสูตรที่สองได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนังสือเล่มนี้ครับดีมากคนเขียนเป็นหมอชาวเกาหลีใต้เล่นหุ้นเองและเปิดคลินิกบำบัดคนเครียดจากการติดหุ้นด้วย นะเวลาเขียนเนี่ยเขาก็จะมีมุมของทั้งการที่เขาเป็นผู้ลงทุนเอง นะแล้วก็บำบัด นะก็จะฟังปัญหาของคนที่เล่นหุ้นและติดหุ้นเนี่ยนะหมอเนี่ยเขาก็จะมีมีวิธีนะเป็นเป็นจิตแพทย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ บำบัดเยียวยาตัวเขาต้องเข้าใจแล้วก็พอฟังปัญหาจากคนไข้ของเขาอ่ะที่มีที่มีปัญหาเรื่องติดหุ้นเล่นหุ้นติดเนี่ยมาปรึกษาเนี่ย ก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญและน่าสนใจหนังสือเล่มนี้ผมชอบเพราะว่า นะมันสอดคล้องกับปัญหาที่ผมเองเจอโดยตรงด้วยแล้วก็มีมิตรรักแฟนคลับหลายๆท่านก็สะท้อนปัญหามาจึงนะเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นหนังสือที่ดีอีกเล่มหนึ่งที่อยากจะนำมามอบให้นะในโปรนี้นะครับนะสนใจเชิญนะครับ สำหรับ Money Plus ออนไลน์ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เลือกมา หนึ่ง หรือ สอง หลักสูตรก็ได้นะครับก็ได้รับโปรนี้ไปสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสำหรับ Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรกับโปรนี้นะสมัคร หนึ่ง หลักสูตรลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรที่สองลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแถมหนังสือเล่นหุ้นให้รวยกำไรอย่าใช้ใจนำสมองเรื่องนี้มูลค่า สองร้อย ห้าสิบห้า บาท มอบให้ด้วยนะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับ นึกอะไรไม่ออกโปร สิบหก ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ